รถยกครับ อู่ออโต้แอร์ อู่ต่อออโต้แอร์ 0819660774 รอบเมืองโคราช 1,500 เมืองโคราชตรงไหนก็ได้ 1,500 ในเมืองโคราชถ้าไกลๆมากกว่านี้ครับถ้าประกันจ่ายแต่ถ้าเกิดไม่มีประกันก็เรียกได้ รถ ร้านอยู่แถวไหนนั่ง สามแยกปัก โอเค ครับอันนี้ก็มาดู รถครับ <laughs> ลูกครับ ก็ อูออโต้เซอร์วิส 0819660772 0898492469 ครับตอนนั้นก็ วิ่งอ้อมเมืองประมาณ 1,500 แต่เกิดถ้าระบบประกัน กระจายติดต่อประกันเขาก็จะ ไปที่เราเขาไม่ให้ ที่จะไปซ่อมอันนี้ก็ว่ากันไปตามระบบประกัน ที่ประกันเหมือนบอก25 กิโลฟรีอะไรประมาณนี้ที่ก็ฟรี ครับ วันนี้วันที่ 10 มิถุนายน 68